สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับ ในตอนที่สองนะครับ ผมอยากต่อให้เป็นตอนๆไปก่อนนะครับ ก็คือตอนกฎแห่งจิตสำนึกทั้งหกประการนั่นเองนะครับ คุณอาจจะต้อง คุณอาจจะต้องการให้คนเขียนหนังสือเนี่ยกำหนดความหมายของจิตสำนึก แต่คนเขียนหนังสือเนี่ยให้เพียงกฎแห่งจิตสำนึกแก่คุณได้เท่านั้นนะครับ ข้อแรกครับเขาบอกว่าจิตสำนึกเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามกฎฟิสิกส์สมัยใหม่นะครับ ดังนั้นขีดจำกัดความเร็วที่กำหนดสสาร จึงไม่สามารถนำมาใช้กับจิตใต้สำนึกได้นะครับ สอง จิตสำนึกไม่มีคุณลักษณะทางกายภาพที่สังเกตได้ครับ แม้ว่าคุณจะบอกว่าจิตสำนึกมีอยู่ในระดับย่อยอะตอมนะครับ แต่คุณไม่สามารถมองเห็นพลังงานของจิตใต้สำนึกได้ คุณไม่สามารถมองเห็นพลังงาน หรือมองเห็นจิตใต้จิตสำนึกได้นะครับ แต่คุณสามารถรู้สึกถึงจิตสำนึกได้ และทำงานร่วมกับจิตสำนึกได้นะครับ สาม มนุษย์ที่จุติมาบนโลกใบนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างจิตสำนึกกับสสารครับ ทางกายภาพด้วยนะครับ สสารทางกายภาพรวมถึงร่างกายของตัวท่านฟังนะครับ ดังนั้นเมื่อฉันพูดว่าจิตสำนึกสามารถส่งผลต่อสสารทางกายภาพได้นั้น ก็หมายความว่าจิตสำนึกสามารถส่งผลต่อร่างกายได้เช่นกัน สี่ ครับ ความคิดที่มีสติเนี่ยจะถูกส่งไปยังจิตใต้สำนึกครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยจะรับความคิดที่มีสติทั้งหมด นะครับ เป็นคำสั่งและพยายามจะทำให้สิ่งที่ความคิดที่มีสติส่งไปยังจิตใต้สำนึก ปรากฏออกมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ จิตใต้สำนึกพยายามที่จะแสดง จิตสำนึกออกมาในมิติที่สาม โปรดจำไว้ว่านะครับ คนเขียนหนังสือบอกว่าบทเรียนโดยรวมที่ นี่มุ่งเน้นไปที่วิธีการใช้จิตสำนึกในการแสดง และส่งผลต่อสสารทางกายภาพ เครื่องมืออย่างหนึ่งในการทำเช่นนั้นก็คือจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับ จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนกับเทปเปล่านะครับ ในเครื่องบันทึกเสียง ซึ่งหมายความว่ามันจะรับข้อความใดๆจากจิตสำนึกและพยายามที่จะ ทำให้เกิดขึ้นจริง ฉันชอบคนเขียนหนังสือเขาบอกว่าฉันชอบใช้คำว่าพยายามนะครับ เพราะจิตสำนึกและความคิดที่มุ่งเน้นไม่ได้ถูกทำให้เกิดขึ้นจริงในสสารทางกายภาพทั้งหมด ดังนั้นท่านฟังเนี่ยทุกคนจึงสามารถถอนหายใจ ด้วยความโล่งใจได้ หลายคนในพวกพวกพวกคุณหรือท่านฟังเนี่ยอาจจะมีความคิดเชิงลบที่รุนแรง และหากความคิดเหล่านี้ถูกทำให้เกิดขึ้นจริง โลกก็จะมีปัญหาอีกมากมาย คุณคงเคยเห็นผู้คนบนโลกที่มีความคิดเชิงลบที่รุนแรงและทรงพลังใช่ไหมครับ พวกเขาแสดงความคิดเหล่านั้นออกมาผ่านทางจิตใต้สำนึก ในมิติที่ห้าครับ ความคิดเนี่ยจะปรากฏออกมาทันที จิตสำนึกจะส่งพลังงานไปยังจิตใต้สำนึกทันทีนะครับ หากต้องการอยู่ในมิติที่ห้า คุณต้องสามารถควบคุมและขยายจิตจิตสำนึกของคุณได้ คุณต้องแน่ใจว่าความคิดของคุณจะมีเป็นความคิดระดับสูง บทเรียนบางส่วนที่คุณมีในมิติที่สาม มุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้ใช้จิตสำนึกของคุณให้ดีที่สุด มิติที่สามคือสถานที่ฝึกฝนสำหรับคุณครับ คุณอาจจะทำผิดพลาดในมิติที่สามได้ คุณสามารถมีจิตสำนึกที่ต่ำกว่า และไม่สามารถทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ที่นั่น แต่คุณกำลังมาถึงจุดบนโลกที่จิตสำนึกเริ่มแสดงออกมาโดยตรง และทันทีมากขึ้น คุณกำลังมาถึงจุดที่พัฒนาของโลกนะครับ ชีวมณฑลและมิติต่างๆ ที่สิ่งที่อยู่ในจิตสำนึกแสดงออกมาทันทีมากขึ้นนะครับ นี่คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่เป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีก็คือผู้ที่มีจิตใจที่เป็นจิตวิญญาณ และทำงานกับจิตสำนึกขั้นสูงสามารถแสดงผลลัพธ์เชิงบวกของความสามารถนั้นได้ทันทีนะครับ อันนี้เรื่องจริง ชีวิตของพวกเขาเนี่ย ข่าวร้ายก็คือมีผู้คนอีกมากมายที่มีจิตใต้สำนึกต่ำหรือจิตสำนึกต่ำและหดตัว พวกเขาจะเริ่มแสดงความคิดและเจตนาของพวกเขาเช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องขอให้มีการเสริมสร้างความสัมพันธ์ของกลุ่มผู้ที่ทำงานในจิตสำนึกขั้นสูงอยู่เสมอนะครับ ทีนี้ครับ จิตสำนึกการคือการรับรู้ครับ และคนเขียนหนังสือเนี่ยมักจะอ้างถึงคำกล่าวเกี่ยวกับจิตสำนึกที่ว่าเกิดขึ้นในความคิดสมัยใหม่นะครับ หนึ่งในคำกล่าวที่มีชื่อเสียงที่สุด เรียกว่าการมีอยู่ ฉันคือ ฉันคือ เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกถึงความสามารถในการมีจิตสำนึกในช่วงเวลาปัจจุบัน คุณเมื่อคุณได้ยินคำกล่าวที่ว่าฉันคือสิ่งที่ฉันคือ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำอธิบายของผู้สร้างที่มีจิตสำนึกขั้นสูง จริงๆผมใช้คำนี้เยอะมากนะครับ จริงๆนะครับ ฉันคือสิ่งที่ฉันคือ แปลกไหมนะครับ เอาละ นี่จริงๆท่านฟังสามารถเอาจดรายละเอียดตรงนี้ไปได้นะครับว่าผมมันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยสูงขึ้นได้นะครับจริงๆอย่างไรก็ตามครับคำกล่าวนี้ยังสะท้อนถึงการรับรู้ที่ทรงพลังที่สุดของบุคคล ในปัจจุบันและเสริมสร้างหรือเสริมเสริมเชื่อมโยงกับผู้สร้างอีกด้วยนะครับ ตลอดประวัติศาสตร์อารยธรรมของมนุษย์ที่บันทึกไว้ครับซึ่งย้อนกลับไปได้ประมาณ ห้าพัน ปีได้นะครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับกลุ่มกลุ่มคนและผู้เผยแพร่พระวจนะได้ประสบกับการขยายตัวของจิตสำนึกที่ทำให้ผู้เผยแพร่พระวจนะหรือผู้นำทางจิตวิญญาณสามารถเข้าถึงจิตสำนึกของจักรวาลและกาแล็กซี่ได้ที่สำคัญกว่านั้นคือมันทำให้พวกเขามีสิ่งที่ผมเรียกว่าการคิดขั้นสูงซึ่งรวมถึงความสามารถในการ ข้ามพ้นปริภูมิเวลา จิตสำนึกข้ามปริภูมิเวลาหรือจิตสำนึกสามารถข้ามพ้นเวลาได้นะครับจิตสำนึกจิตสำนึกเนี่ยไม่รู้ข้อจำกัดที่จิตใจปกติรู้นะครับเกี่ยวกับอดีตปัจจุบันอนาคต ท่านฟังจะเห็นการแสดงออกถึงการเอาชนะนะครับข้อจำกัดของเวลาในในโลกแห่งความฝันของคุณที่เวลาไม่สำคัญในโลกแห่งความฝันของคุณเมื่อวานวันนี้และวันพรุ่งนี้ล้วนเข้าด้วยกันในช่วงเวลาต่างๆในประวัติศาสตร์มีศาสดาและผู้นำทางจิตวิญญาณที่ขยายขอบเขตออกไป จิตสำนึกที่สามารถมองเห็นและสัมผัสถึงความคิดขั้นสูงซึ่งรวมถึงความสามารถในการก้าวข้าม อวกาศเวลา จิตสำนึกที่ไม่มี สิ้นสุดมันสามารถเดินทางได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดมันสามารถขยายตัวได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งยากที่จะเข้าใจ เพราะจิตปกติของคุณไม่สามารถเข้าใจความไม่มีที่สิ้นสุดได้ จิตสำนึกไม่มีปัญหากับความไม่มีที่สิ้นสุด เนื่องจากจิตสำนึกสามารถข้ามพ้นปูม ภูปะปะปริภูมิเวลาได้นะครับผู้นำและผู้เผยแพร่พระวจนะแต่ละคนได้เกิดขึ้นพร้อมกันกับระบบที่เป็นระบบเกี่ยวกับวิธีที่ผู้คนจะบรรลุธรรมและได้รับ ความรอดหรือวิธีที่ผู้คนจะขึ้นสวรรค์หรือไปสู่ที่มิติที่ห้านั่นเองผู้เผยแพร่พระวจนะที่ขยายความเหล่านี้แต่ละคนเนี่ยเกิด ขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งๆนะครับเนื่องจากผู้เผยแพร่พระวจนะแต่ละคนเนี่ยยังมีข้อความสัมพันธ์ข้อเฉพาะที่สัมพันธ์กับกลุ่มวิญญาณเฉพาะในช่วงเวลาที่พวกเขาทำงาน หรือเธอทำงานด้วยนะครับ การใช้จิตตะจิตสำนึกในทางที่ผิดนะครับผู้คนจำนวนมากทำงานร่วมกันกับกลุ่มวิญญาณครับแต่ระดับที่สูงกว่ากลุ่มวิญญาณแต่ละกลุ่มเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มวิญญาณอื่นๆอีกด้วยนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดการ อภิปรายถึงการใช้จิตสำนึกในทางที่ผิดบนโลกใบนี้ ความจริงก็คือผู้ที่อยู่ใน บางครั้งอำนาจต้องการควบคุมหรือครอบงำจิตสำนึกของคุณ มีช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผู้นำบางคนเรียกร้องให้คุณมอบจิตสำนึกของคุณให้กับพวกเขา จากนั้นพวกเขาก็ยึดครองความคิดและจิตสำนึกของคุณ ดังที่คนเขียนหนังสือได้กล่าวไว้กล่าวไปแล้วนะครับว่าจิตสำนึกไม่มีรูปร่าง ไม่มีรูปแบบทางกายภาพ เท่านี้ เท่าที่เราสามารถเข้าใกล้จิตสำนึกได้สิ่งได้สิ่งเดียวที่สามารถพูดได้ในระดับกายภาพก็คือจิตสำนึกอยู่ในระดับย่อยของอะตอมนะครับ มันคือพลังงานสนามพลังงานแห่งพลังงานสนามพลังงานและพลังงานนั่นเองนะครับ พลังงานของจิตสำนึกมีองค์ประกอบที่อาจจะเทียบได้กับพลังงานย่อยอะตอม ฉันพูดว่าอาจจะเพราะ จำไว้ว่ากฎพื้นฐานก็คือจิตสำนึกไม่เกี่ยวข้องหรือได้รับผลกระทบ ปกติของสสารทางกายภาพ ดังนั้นครับจิตสำนึกจึงแตกต่างและทำงานภายใต้กฎที่แตกต่างจากอนุภาพย่อยของอะตอมนะครับ จิตสำนึกมีพลังงาน มีส มีสนามพลังนะครับ พลังจิตสำนึกสามารถถ่ายทอดได้ ผู้นำทาง เมืองและศาสนาพยายามมักพยายามควบคุมจิตสำนึกของคุณ พวกเขาอาจต้องการให้คุณเนี่ยส่งจิตสำนึกของเขาของคุณเนี่ยไปยังพวกเขาเพื่อให้พวกเขาเนี่ยควบคุมคุณได้นะครับ นี่คือเหมือนกับการถ่ายโอนพลังงาน เมื่อคุณส่งจิตสำนึกของคุณไปให้พวกเขา พวกเขาก็จะสร้างพลังงาน จิตสำนึกและพลังงานของตนขึ้นมาใหม่นะครับ คุณจะรู้จักโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ เมื่อจิตสำนึกของกลุ่มถูกบงการและควบคุมเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านั้น คุณจะได้รับสิทธิ์ที่จะขยายจิตสำนึก การขึ้นสวรรค์และการรอดในระบบนั้นหรือไม่นะครับ ระบบศาสนาหรือจิตวิญญาณแต่ละระบบพูดความจริงที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกับยุคสมัยนั้น แต่ละระบบเหล่านี้ดูเหมือนจะมีความพิเศษเฉพาะตัวด้วยนะครับ ซึ่งความหมายว่าคุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อ ผสานจิตสำนึกของคุณเข้ากับระบบ นั้นนะครับ ระบบเหล่านั้นหลายระบบลูกล้วนสวยงาม และประกอบไปด้วยความจริงขั้นสูงสุดนะครับ ระบบเหล่านั้นหลายระบบใช้ได้ผลดีกับผู้คน ระบบบาง ระบบบางระบบใช้ได้ผลโดยเฉพาะกับผู้ที่มีจิตวิญญาณเดียวกันกับ กับศาสดา ผู้เผยแพร่พระวจนะซึ่งนำข้อมูลใหม่มาสู่โลก นี้ไม่ได้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ว่าระบบอื่นผิดแต่อย่างใดนะครับ แต่ท่านฟังกำลังอยู่ในยุคใหม่นะครับ ท่านฟังต้องการระบบใหม่นะครับ ที่จิตสำนึกขยายตัวและมีศักยภาพมากขึ้นในการรวม ทุกคนเข้าด้วยกัน รวมถึงการค้นพบอะไรใหม่ๆในกาแล็กซี่ด้วย มนุษยชาติเพิ่งจะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่ากาแล็กซี่ ได้ มีมาหนึ่งร้อยปีที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มนุษย์คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวขนาดใหญ่นะครับ พวกเขาไม่รู้เลยว่ากาแล็กซี่แยกจากกันนะครับ มีบางคนรู้จักกาแล็กซี่อื่น เช่นนักคิดระดับสูงบางคนในอารยธรรมมายารู้จักกาแล็กซี่ของเรา อย่างไรก็ตามครับ ก็ยัง ไม่มีการรับรู้โดยทั่วไปว่ามีกาแล็กซี่อื่นอยู่ในปัจจุบันที่มีกาแล็กซี่หลายพันล้านแห่ง ถูกค้นพบแล้วครับ การค้นพบกาแล็กซี่หลายพันล้านแห่ง ส่งผลต่อระบบความคิดทางจิตวิญญาณอย่างไรนะครับ ระบบความคิด หลายระบบ ให้คำแนะนำว่าคุณควรใช้จิตสำนึกของคุณอย่างไร พวกเขา ชาวฮาวทูเลีย เชื่อว่าจะต้องมีแนวคิดใหม่สำหรับจิตสำนึกและการคิดทางจิตวิญญาณ ซึ่ง รวมถึงการค้นพบเกี่ยวกับพลังงานกาแล็กซี่และจิตใจกาแล็กซี่ ซึ่งรวมถึงแนวคิดเกี่ยวกับธรรมชาติของอนุภาคควอนตัมและความคล้ายคลึงกันกับจิตสำนึกและอนุภาพย่อยของอะตอม ที่สำคัญกว่านั้นครับ แนวคิดใหม่นี้จะรวมถึงแนวคิดที่ว่า จิตสำนึกสามารถส่งผลต่อสสารได้ จิตสำนึกใหม่จะต้อง รวมถึงจิตวิญญาณ ของกาแล็กซี่และความจริงที่ว่า มีวิธีที่ใช้จิตสำนึกของกาแล็กซี่ เพื่อมีอิทธิพลต่อดาวเคราะห์นั่นเองนะครับ ในตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับข้อเสนอแนะของดาวเคราะห์ ทันเวลานะครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับจิตสำนึกที่ขยายตัวของมนุษยชาตินั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ผมรักท่านฟังทุกท่านมากๆเลยครับ แล้วก็จะรักตลอดไปนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำ อี พี เพิ่มเลยนะครับ ก็ ทำ อี พี สดตลอดทุกวันเลยนะครับ อยากทำสัก สองสาม ตอนจริงๆนะครับ ก็ได้แค่ตอนเดียวอีกแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนผมตลอดเวลา ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นในพลังงานที่ดี ขอบคุณไปถึงทุกคลื่นความถี่ในพลังงานที่ดีนะครับ และบวก ขอบคุณไปถึงสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ในทางที่ดีในพลังงานบวกนั่นเอง ขอบคุณสำหรับผู้คนที่ผ่านมาและผ่านออกไปนะครับ ในด้านบวกๆนั่นเองนะครับ ขอบคุณไปถึงจักรวาลและกาแล็กซี่ จิตใต้สำนึกจักระของผม ที่รอรวม รอ รอ รอรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วสามารถแบ่งปันให้กับท่านฟังได้แล้ว ขอบคุณนะครับ ค่ำคืนนี้สวัสดีครับ